รับสบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ค่อยกา ต้นนี้นี่ที่ป่าเพิ่นไปยามมาแล้วก็ค่อยไปยามมามื้อหนึ่งหั่นน่ะพี่น้องเอ้ยก็หลายๆเติบพี่จนทองก็ซ่าบางไงมีแต่ปลาซิวเนี่ย
นายใช่นายใช่
นี่เด้
อุ้ย
นี่
ปลาซิวขาวเหรอ
สี เออ มีหลายปลาซิวอยู่สิมาเฮ็ดปลาแหลกหั่นนะเออ
ปลาเพียง
ปลาแหลก
อะไรคือปลาแหลก
ปลาแดก
ปลาร้าไงเออหั่นแหละ
อ๋อ
วิธีเฮ็ดว่าสิเฮ็ดแบบใดหั่นนะพี่น้อง วิธีเฮ็ดนี่กะเฮาต้อง ต้องคำนวณว่าปลาซำนี้นี่ใส่เกลือซำไรนะแล้วมันจังสิบ่เค็มเกินไปแล้วเฮ็ดให้ปลาแดกมันเป็นน้ำจังซี่นะ
เจ้าสิคำนวณออกมาว่าได
คำนวณออกมานี่ว่าสองถุงว่าซั่นนะนี่สิใส่เบิ่ง
เออระวังมันเต้นนะมันมันเต้นได้มันมันเค็มนะมันถึกเค็มแล้วมันเต้นได้ป่ะ
นี่เฮา เฮาต้องใส่เกลือเพื่อใส่เกลือแล้วเฮาต้องหมักไว้จักคืนหนึงแล้วเฮาจังเอาห้ำมาใส่
อะไรคือห้ำ
ห้ำเฮาก็ห้ำก็คือ เฮาไปสีขาวแล้วแล้วมันก็มีห้ำออกมาหั่นน่ะเออ
โอ้
นี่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 ป้ามีทั้งกระปูหน่อยเออกระปูนี่ก็เอาเอาเอาเฮ็ดปลาแหลกไหลคือกันนี่มักมักใส่กันไว้นี่มักไว้จักคืนนึงเฮาก็จังจังเอาเอาฮับมาใส่นี่เดี๋ยวสิใส่เกลือ
ใส่ลายสลาวไว้ไว้มันจังกระเต้นโอ้ยไหม
ว้าวเอาเอา
สลาวนะแม่วันนี้
<laughs> มันเต็ดพี่น้องมันเต็ดมันเต็ดมันเต็ด
หมดแล้วบอกแก้ไว้
นี่
เจ้าได้สั่งหานปลาไปประมาณ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยตัววันนี้
นี่ฮะต้องเฮ็ดให้มันเข้มๆมันจัง
แล้วมันมีน้ำออกได้นี่นะเนาะปะ
อืม
เดี๋ยวเฮามาร์กไว้มันก็เป็นหนักออกคือเก่าดูว่ามันหนัก นี่ฮะต้องซาวเกลือไว้แบบนี้
แล้วเกลือเปื่อยมันก็เป็นน้ำละ พอพอทำนี่
ตามก็เห็นนี่แม่เฮ็ดอยู่บ้านปลาหน่อยกว่านี้ยังใส่ถุงหนึ่งเลยนะ ปลานี่น้อยหนึ่งนะสองกระชังหน่อย
แล้วเขากระพองเอา
ฐานบ่เข้มมันก็บ่เป็นปลาแหลกแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาต้อง
มันจะเป็นปลายังจ้ะ
มันมันมันสิมิ้นมันสิเน่าแหละมันมันมันต้องเข้มบ่พอว่าซั่นใส่อีกครึ่งถุง
มันเน่า
สองถุงบ่พอต้องใส่อีกครึ่งถุงนี่
เฮ็ดส่งขายได้
เพราะว่าปลาซิวก็ลงหลายแห้งมื้อนี้ค่ะไหล ไหลเป็นกระปุกมักใหญ่ๆพุ่นแหละนี่
พายุอีหยังนะ
พายุฮีโตงนี่ <laughs>
พายุแปดส่วน
มีหนหลายพายุแห้งพายุก็ได้ มีชื่อแบบ
ว่าเบิ่งว่าหันนี่เด็กนะนะ
พายุแปดส่วนคือ
<laughs>
พายุแปดส่วนก็มันเข้าประเทศไทยหัว
โอ้ยพายุเนี่ยก็ ล่ามกแท้ๆพายุก็ได้ พายุล่ามกจริงๆเลย
เจ้าไปเอาซื้อพายุนี่มาแต่ไส
พายุล่ามกเออพายุตัวนี้นี่บ่
อ่า
เพิ่นได้เขียนลงมาว่าพายุจะเข้า ระวังเตือนภัยระวังพายุจะเข้าหีโต่งนะสินะ
พายุฮี
ฮะกับบ่จัก
เออ
นี่ฮะก็สร้างไว้บัดนี้แล้วฮะก็มาร์กไว้บัดนี้พี่น้องนี่
เฮ็ดมันแบนดิ
นี่ก็คือวิธีเฮ็ดบัดนี้ นี่ก็คือวิธีเฮ็ดปลาแดกนะนี่ เดี๋ยวเฮามาร์กไว้มื้ออื่นเนี่ยเฮาจังสิเอาขี้ห้ำมาใส่ มันจังสิเป็นปลาแดกก็แม่นเป็นซำนี้แต่บ่แม่นมาเฮ็ดซั่นนี่เป็นปลาแดกนะพอบ่ซั่นนี่ พอแล้วบ่
พอละ
อะไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
คุณเจ้าถ้าคุณเจ้าไปยามมาอีกอะเลือกมากับทางไทยไหม
นี่ เฮากะ มาร์กไว้คืนนึงนี่แหละมื้ออื่นเช้า
เอาอย่างนี้อัดเนาะหวัง เขาโตกับน้อยโพด
กะโอเคพี่น้องเอ้ยรอเบิ่ง ต่อไปว่ามื้ออื่นเช้าสิเอาขี้ห้ำมาใส่หั่นนะพี่น้องเอ้ย กะขั้นตอนที่หนึ่งก็เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วยังขั้นตอนที่สองยังสิเอาขี้ห้ำมาใส่กะโอเค
เอาดิ
กะโอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาซาวเกลือไว้แล้วนี่นี่ตัวนี้เนี่ยเอามาเบิ่งเช้าตัวนี้นี่เดี๋ยวสิซาวอีกต่างหากว่ามันคนละทีละทางกัน ในสองก็ซามหน่อยตัวมาแต่เช้านี่เดี๋ยวสิเอือบเอือบแต่ว่าตัวนี้สิใส่ขี้ห้ำก่อน
หลายแท้เนาะ
เพราะว่าซาวเกลือไว้มักไว้คืนนึงล่ะ เฮาก็สิเอาขี้ห้ำลงแล้วก็สิ ใส่กระถางไว้แล้วก็จังสิเอือบตัวนี้ต่อหาซาวเกลือตัวนี้ไว้ ใช่หรือบ่
เฮ้ยเออ
คนสิเฮ็ดปลาแดกก็เป็นแท้ๆ
เอากระปูใส่น้ำบ่นี่
มีกระปูน้ำ
ใส่ให้ช่างกระปู
มันแข็งนัว
อ้าว
คือบอกแก้ในหมอน งามก็ปลูกกับลานบางไหนจะเป็นเลย มาคอยอยู่น้ำจีเลยครับ
มาเล่นเองขนอนเอง
มาเอาน้ำข่อยเป็นก้อยคือบ่ได้จัก
ได้เถียงกันได้
ใช่เป็นตุ๋ย
เนาะ
อ้าวใส่ขี้ห้ำปลาแดก
คันบ่ใส่ห้ำนี่มันเป็นอะไรมันบ่
ขี้ห้ำมันจะเป็น มันบ่เป็นปลาแดกคั่นติ
มันแม่นปลาจังจ้ะ
ปลาบ่แดกคั่นติ
ปลาเอื้อ
เจ้าฮู้ว่าใส่ห้ำเป็นหยังพวง
ก็ใส่ให้มันเป็น
ใช่บ่อยากให้มันเปื่อย คันบ่ใส่ห้ำมันเปื่อย
แม่นใช่บ่
อ้าวเจ้าเบิ่ง น้ำแข็ง
ใส่เกลือใส่เกลือโกอันโพดกับเปื่อยอะสลับ
น้ำแข็งนั่น
นี่พี่น้องเขาใส่ขี้ห้ำเป็นทีเรียบร้อยแล้ว
เขาเอื้อมกี่แก่ไว้
นี่สามถ้วย
ตัวนี้ก็บ่ใช่จ้ะ
อ้าวตัวนี้ยังบ่ทันได้มักเกลือ
อ๋อ
มักเกลือไปก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปลาแดงได้มาวันนี้นะ
แต่นั้นแล้วแต่นั้นมีผักสองคนเท่านั้นผัดเปลี่ยนกัน
เดี๋ยวเราก็สิมาซาววันนี้พี่น้องนี่
ชิปบ่ได้บ่
บ่ซาวพอแล้วตำซาวนี่ นี่ เราก็สิซาวขี้ห้ำนี่พี่น้องเอ้ยนี่แหละ
เจ้าเคยเฮ็ดอยู่บ่
ครั้งแรกครั้งแรกเคยเห็นแต่แม่เฮ็ดแต่บ่เคยลงมือเฮ็ดเองจักเทื่อหรอก
เฮ็ดแล้วขายได้ขายส่งต่างประเทศได้
เอาไว้
ขายอะไร
พี่น้องก็จะว่าขี้เดียได้มือข้างนี้มันมันแสบ
เอาทางหิวได้นะ
มือข้างนี้มันแสบซ่าบ่ไหลเอาขมือเดียวซ่าก่อน บ้านนี้ซ่าเกลือเอาหอนมืดคืน
หลายโพดออกมานี่
เหลือทำ
เออ
ได้เป็นไร
มันบ่ใหญ่นะ ย่านมันบ่พออีกพุ่นนะ ไปห้ามบ่พอกับ
ต้องซ่าสองมือแล้วทีนี้
เอา
ข้าวเหม็น
ชีเวนปลาแดกหรอบ่นี่ปวง
อ้าวก็มาร์กไว้ก่อนตะบ้าเว้นซ่าเนี่ยเป็นปลาแดกโลด
โอ้ไว้ใช้ดำหุ่งยามแรกเนาะ
เออไปกินไปกลุ่มปี
ก่อน
ไปกินปีหนาปีใน
อืม อันนั่นเช้าห้ามได้แล้วนะเอากระปุกตัวนั้นมันใช่เด้อนะ
พูดอะไร
กระปุกตัวใหญ่นะใส่ให้มันเต็ม เพราะว่าเขาหาสิเฮ็ดเด้ ตัวนะ
ใส่แบบนี้หน่อยก็ได้
ใส่มันเต็มแล้วนะ
มันพออยู่ว่าขี้ห้ำมันคือน้อยหนึ่งค่ะนี่แต่ตัวปลาเอาดูข้างหลังอยู่นะ
อ๋อ
อ้าวก็มีปลาแล้วปลาแดกบ่เป็นห้ำแดก
มันบอกพอเจ้าเอาใส่อีกอ่ะ
บอ
ปลาพันเต้นหนีเบิดละได้นี่
โอ้ย เท้าขึ้นรถยาวเลยครับ
เราต้องใส่อีกพี่น้องอย่ามันไม่พอ
ขั้นตอนการเฮ็ดอันปลาแดกอะขี้ห้ำแล้วก็เกลือเนาะ
เออ
สองอันนี้แหละ
ต้อง ต้องเน้นเกลือให้มันเข้มๆแล้วก็ต้องใส่ห้ำบัดนี้
ใส่กับห้ามให้มันพอ
นี่ ซาวปลาแหลก ปลาซิวหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะมันลงหลายฝนตก พายุฮีอื่น <laughs> พายุยังนะ
ที่ตรง
เอ้ยตรง
แบบมาอ่ะข่าวไทยเลย พายุแตกชวน พายุข่าวไทยมาขึ้นเอาได้อะ อันหลังก็มัดหัวอยู่ว่านี่
เฮาถ้าเฮาต้องปริมาณได้ถ้าว่าบ่เป็นมันสิ
เออ
เอา
เปื่อยไป
ตาจะเผาเช้าเนี่ยโอ้
สมมุติว่า บี เอฟ ซี อยากกินปลาแดกดิมาเอาได้บ่
เออมาเอาแล้วเพราะว่าเขาเฮ็ดไว้เป็นกระซ้ำซ้องกระซ้ำพุ่นนี่เพราะว่าสิเอาตัวนี้ใส่ใส่ถังไว้แล้วสิเอือบตัวนี้ต่อ เอือบเอือบปลาซิวบ่เอือบต่อ
ยังบ่จบแค่นี้บ่ปลานะ
ยังบ่จบแค่นี้อยู่
โอ้ว่าเอามาเทื่อละหน่อยบ่นี่
เออ
ถ้าจำกระยามแบบนี้เออ
โอ้พยายามมาเรื่อยเลือกคนเรื่อยยามเอาเรื่อยๆมันคืนสำคัญ
อืม
ไปเทละเถื่อจองเถื่อยามไปเรื่อย เรือไม่ได้ออกกันไปเข่า
อืม ถ้าอะไรเอาอย่างนั้นคือเนี่ยยามได้อันซ้อนอย่างนี้นะ
เฮ็ด ที่นะให้แล้ว
แต่แดงเรามีความ อดทนเท่ากันได้กับลุงลา
แม่นแล้วเดือดใช่ลุง
เอาให้แล้วแม่เข้าเลยเฮ้ย
ไม่จะกินเรือปลาเมื่อแต่ตู่
นี่
ใช่แต่ห้ำ
พอแล้ว
พอเลยเด้
เจ้ายังเป็นบ่
มันแห้งเป็น
โอ้
ลงแคมโขงได้ดิ
เล่าดูที่เฮ็ดว่าใดปานรถแล้วฮะ
ปลารสแล้วเขาเรืองใบให้ก็สิเอือบเอือบให้มันแสบๆแล้วก็สิตากแล้วก็ป้าไปทอดนะพี่น้องเอ้ยปลามันหลายฮะก็ต้องเฮ็ดมีประโยชน์ไว้กินเฮิงๆแน่นะ
ฝนขนาดนี้ยัง
คันถ้าตากไว้ฮะก็เลยกินเฮิงมันแห้ง
ตื่นมามือใหม่ยังบ่เช้าอยู่ฝนเนาะ
เออผู้นี้ฝนมื้อนี้ตกเบิดมื้อเบิดคืนคืนนี้ก็เบิดคืนมานี่ก็เบิดมื้อมื้อนี้อีกสิเบิดมื้ออีกคือกันจ้ะเด้
วันที่เท่าไหร่ครับ
นี่เดี๋ยวก็สิใส่อันนั้นไว้วันนี้สิใส่กระปุกไว้ใส่ใส่
แปด
ตอนนี้
ก็คุกง่ายตัวขาวครับ
ลงไปเอากระปุกน้ำนะ
ไม่น่าไม่ใช่ตัด
พอบอกนะ
นี่บ่
ตัดติ
เออ
บ่ตัดแล้วจัดจับโป้ลงเอาลงละเอา
ใส่นี่บ่
เอาพังกันพังกัน
ใช่
นี่ฮะสิใส่กระปุกไว้
นี่นะเอามาตั้งนี่เอามาตั้งนี่มันจะเหี่ยจะเฮือนนะ
โอ้ มันไขบ่ได้เด้อ
หมุนไหม
หมุนหน่อยนะ
มันม้วนเบียร์
เฮ็ดได้จังให้มุมหมุนให้
ไขออกดิ
อ้าว
ตัวนี้นี่กะเดี๋ยวจะใส่กระปุกไว้พี่น้องเพื่ออัดไว้
เอากินบ่ตัวนี้
นี่ อืม
มันสีน้ำเกี่ยวเข่าเนื้อ
นี่
แต่เล่นซุ่มว่ะ
<laughs> ที่เป็นตากินอยู่บ่ดอ
จ้ะแล้วคันเฮ็ดบ่เป็นก็ได้ทีมเบิดหั้นแหละว่าอยู่บ้านเฮานี่คันอยู่ไสก็ต่างคันผู้ใดกินปลาแหลกเนาะคันมีปลาแหลกกินได้ยากแหละยามไร่ยามนาเฮ็ดอิหยังต้องใส่ปลาแหลกโลด
มันบ่นัวเนาะก็บ่ใช่ปลาแดกเนาะ
อืม
อ่าทางแล้วมันค่อยซับถึงเนาะโอ้
โอเคติเฮ้ย
ฮะ
โอเคติ
พอบ่
อ่าอธิบายกันเฮ็ดปลาแดกว่าใส่หยังแหน่อ่ะ
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยนี่แหละเต็มกระปุกแล้วเดี๋ยวจะหากระปุกมาใส่อีกก่อนวิธีเฮ็ดปลาแหลกเนี่ยก็สิใส่เกลือใส่เกลือให้มันเข้มๆแล้วก็หมักไว้จักมื้อนึงแล้วก็ใส่ห้ำใส่ห้ำซ่าๆแล้วก็สิใส่กระปุกอัดไว้ป้าไปกินแบบพุ่นน่ะว่ามันเป็นพุ่นเอออัดแจบๆนี่
อัดแจบบ่อันน่ะ ยันมีนอนเนาะ
อัดแล้วล่ะนะนึงใส่อีกใส่อีก
เอาฟ้ามา
ไอ้เล็กกระ
โอเคไหม
เออพ่อมันนี่
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้แหละก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่พอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย